วันนี้เวิร์งได้ซื้อสติกเกอร์มานะคะ ทุกคนสั่งจาก Amazon นะคะ มี2แบบนะคะ อันนี้ก็คือแบบใหญ่ค่ะ แบบฟุ้งฟิ้ง แบบฟุ้งฟุ้งอ่ะ ฟุ้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบฟุ้งเหมือนกัน แต่ว่าคนละรูปแบบกันนะทุกคน นี่ ปกติเวิร์งก็ไม่มีคิ้วอยู่แล้วนะคะทุกคน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะคะ การทาคิ้วนะคะ เวิร์งทายากมาก เป็นคนที่ไม่ชอบทาคิ้วเลยนะ อ่ะ ตอนแรกเราก็มาแกะก่อนนะคะ เราก็มาแกะ แล้วก็เราก็จะตัดนะคะทุกคน เวิร์งใช้เวลาทาคิ้วนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงกว่านะคะทุกคน แต่กระนั้นมันก็ทาได้ไม่เท่ากันนะคะ เราจะตัดตามรูปคิ้วเลยนะคะทุกคน เราจะตัดตามนี้เลยนะ คิ้วเป็นมงกุฎของหน้าเนาะ อย่างว่า นี่เราจะตัดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ แกะพลาสติกตรงนั้นออกนะคะทุกคน นี่แกะพลาสติกออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาทาบนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้กระจกนะคะ เพราะว่า <laughs> มันต้องกะเนาะ มันกะไม่ถูกนะคะทุกคน มันก็เอามาทาบ ทาบให้ได้รูปคิ้วของเรานะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทิชชู่นี้ ทิชชู่ตัวนี้เวิร์งจุ่มน้ำแล้วนะคะทุกคน ต้องจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็เอามาแปะแปะ แปะแปะนะคะ แปะตรงสติกเกอร์นะคะ อันนี้ไม่ใช่น้ำตานะทุกคน <laughs> เหมือนน้ำตา เดี๋ยวขอเช็ดน้ำตาก่อน <laughs> รู้สึกว่ามันจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ เรามาแกะออกกัน จะมาดูซิว่ามันจะรอดหรือจะร่วง อุ๊ย ทุกคนได้อยู่นะ ดูสิ มันอาจจะแบบอันนี้นิดนึง แต่ว่าเราก็ได้อยู่นะ เวิร์งว่าได้นะ มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะ เนี่ย อุ๊ย คือดีอ่ะ อ่ะ มาดูอีกข้างหนึ่งนะคะว่ามันจะออกมายังไงนะ เหมือนเดิม ตัดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แกะพลาสติกออกเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทำเหมือนอีกข้างหนึ่งนะ แล้วก็เวิร์งขอใช้กระจกนะคะ มาทาบให้มันเท่ากันนะคะ ให้ดูแบบเท่ากันนะ แล้วก็เราก็ทิชชู่เหมือนเดิม ทิชชู่ใส่น้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน ใส่นิดเดียว ใส่แค่แบบให้มันชุ่มๆนิดนึงนะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ นี่ เฮ้ย แต่ว่ามันแปะง่ายจริงๆนะ เวิ้งว่ามันง่ายอะ มันง่ายแล้วก็คือดูแบบได้อะ ได้เลยอะ มันดูแบบเหมือนธรรมชาติ เป็นธรรมชาติมากๆ อุ๊ย เกินคาด เกินคาดเลยอะ ดูดิ แต่มันอาจจะไม่เท่ากันนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ อันนี้ตอนปกติเวิ้งจะแต่งหน้านะ แต่วันนี้ไม่ได้แต่งนะคะ นี่ อ่ะ มาดูอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน เวิ้งคิดว่าเวิ้งเหมาะกับแบบนี้มากกว่านะคะ เวิ้งชอบไอ้ตรงที่มันเป็นหัวค่ะ ที่มันเป็นหัวแบบมีฟุ้งๆอะค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัดนะคะ ตัดตามรูปคิ้วนะคะ ตัดตามอย่างนี้เลย ตัดทั้งสองข้างแล้วก็ตัดออกนะคะ ตัดตรงหางคิ้วออกนะคะ เนื่องจากหางคิ้วมันจะดูแบบเล็กนิดนึง มันจะดูแบบไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะคะ เวิ้งตัดออกนะคะ แล้วก็แปะ พอตัดออกเสร็จปุ๊บ เนี่ยมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเขียนทีหลังนะ ก็แปะไปทั้งสองข้าง อยากจะบอกว่าง่ายมากทุกคน แล้วก็มันจะเหมือนจริงมากๆเลยนะ แบบเหมือนเป็นธรรมชาติอะค่ะ แล้วเราก็ไปจุ่มน้ำ ไม่ใช่เอาไปจุ่มน้ำนะทุกคน เอาน้ำมาแปะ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 เพื่อที่จะให้เขาติดนี่ พอลอกออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ธรรมชาติมาก แบบธรรมชาติ เวิ้งชอบแบบธรรมชาติ แล้วก็เขียนหางคิ้ว เติมหางคิ้วเข้าไปนะคะ ที่เราตัดออกอะเติมเข้าไป เวิ้งขอใช้กระจกหน่อยนะทุกคน เนี่ย ใครที่เขียนคิ้วไม่เป็นนะคะ ทุกคนหมดปัญหากับการเขียนคิ้วเลยนะ แบบง่ายมาก พอเราเขียนได้ปุ๊บ เขียนหางคิ้วได้ตามทรงปุ๊บ เราก็จะมาเติมหัวคิ้วเนี่ย เวิ้งเติมหัวคิ้วแบบนี้นะคะ ให้มันชัดขึ้น นี่เสร็จแล้ว โอ้โหชอบมากเลย